ข้างใน
ยืน ยืนเยอะ
อะไร
เมื่อยป่ะ
แต่มันซูมไม่ได้อะ
มันสิบนาทีอ่ะ
นะครับจับ
นานไหมเนี่ย
ก็นานอยู่เหมือนกันนะ
ถึงครึ่งชั่วโมงไหมคะ
ไม่น่าถึง น่าจะอีกสักสิบนาทีได้น่าจะ
สิบเก้าไหม มันเป็นสิบเก้าหรือยังไง
มันไม่สิบเก้าจุดศูนย์สี่มันอยู่ประมาณสิบเก้าจุดหนึ่งห้าหนึ่งหกเนี่ยที่ เป็นเป็นไอเนี่ยแล้ว
ใช่ไหม มันอยู่ใน YouTube นะมันตอนนั้นมันยิงไปแล้วนะ แล้วที่เดินไปเตะอะ
ไอตอนนี้เราก็ไม่ไม่ไม่ได้สนใจอะไรใช่ปะ
ยังครับ
อืม
เริ่มปวดแขนแล้ว
<laughs> เดี๋ยวก็สลับมือไหนก็ได้ ไม่เมื่อย
ลมแรงมากอะ
บ้านเลขที่หนึ่งสี่หนึ่ง
อันนี้มันชี้หน้าใคร
ชี้ไปทางบ้านครับ
อันนี้คุยกับใคร
คุยกับหัวหน้าอยู่อะ
ไหนตรงไหน ไม่เห็นหน้า
ตอนนี้ไม่คืบหน้าเลย
อนุชาเหรอนะ
ครับ
จ้างจ้างเขาเท่าไหร่ พอดูแล
อันนี้เริ่มเริ่มมีปากเสียงยัง ตอนเนี้ย
ก็มีมีแล้ว
เริ่ม เริ่มมีแบบว่า ขึ้นอะไรกันบ้างแล้วใช่ไหม
ครับ
อืม ช็อตนี้น่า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 จะมีเริ่มแบบว่ามีปากเสียงแล้วล่ะ
ครับ
อืมอืมเนี่ย
ไม่มีเก้าอี้ต่อแขนหรอก
หนูถ่ายคนเดียวพอ
เมื่อยไหมมันตาเล็กสลับ
เมื่อย
ขยับดันเข้าไปข้างหน้าแต่แต่พอแล้วล่ะแค่นี้ก็พอแล้วเดี๋ยวเมื่อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยังยังไม่ถึงตอนที่มันต่อย
ตอนนี้ยังไม่โทรหาป้าพร
หึ
ยังไม่โทรหาป้าพร
ยังเรายังไม่มา
แล้วที่บอกลากไปต่อยแต่หลายรอบนี่คือก็ยังยังไม่มีใช่ไหม
เนี่ยเออยังยังไม่ถึงเดี๋ยวเราเขายังไม่นี่กันอยู่เขายังเจรจากันอยู่
ยัง
ดูเหมือนว่าเขาเจรจาไม่รู้เรื่อง
ครับ ครับ
เริ่มจะล้าแล้ว
เออสลับมือดิถือทีละมือดิจะได้เมื่อยทีละมือ อ่า อันนี้คือ
มีปากเสียงแล้ว
ครับ
มีปากเสียงแล้วตอนนี้
แล้วต่อยกันนี่เห็นไหม
เห็นแล้ว
เห็นเหมือนกันใช่ปะ
ครับ
อันนี้คือเรา
ครับเที่ยงครับผมเหมือนกัน
เราก็นิ่งแล้ว
ครับ
ไม่รู้เรื่องอะไรเขา
กลัวแล้วสั่นแล้วตอนนี้เนี่ย
อืม
ครับ ครับเลขที่เท่าไหร่ครับผม สี่สาม ครับแปดสามครับ
ไม่เป็นไรหรอกยืนดูว่ามันไม่ได้เสียหายเลย เราก็ห้ามเขาไม่ได้อ่า อ่าเดินหลบเข้าไปแล้ว
ครับ
นี่คือ
นี่เดินตามเข้าไปอีก
อันนี้อันนี้คือเริ่มน่าจะ
ครับ
อืม
น่าจะมีแบบพูดจาอะไรบ้างแล้วล่ะ
ใช่พี่เขาน่าจะพูดอะไร
แต่ก็
พยายามบ้านหลังนี้ด้วยนะครับ ครับ ครับ
สลับมือ
ผมเดี๋ยวลงเนาะ ต้องการนี่น้องชายให้ขับอยู่
อันนี้คือยังไม่ได้ชกต่อยกันใช่ไหม
ยัง
ยังนะ
เหมือนยังไอ้นี่กันอยู่อ่ะมันพูดคุยเหมือนอะไรอย่างเงี้ย
ฮัลโหลจ้า
ต้นไม้จะโตแล้วมั้ง ไอ้กล้วยไอ้กล้วยมันปี
อะไรนะ
ไอ้หกเดือนมันกล้วยแล้วกล้วยหกปีแล้ว
เออใช่ เจ็ด อืม เขาไปแล้วอ่ะไม่พอดีผู้จัดการไม่ให้เขาลงมาแล้ว ใช่ใช่ ใช่
อ่าจริงๆแล้วอ่ะมันน่าจะปิดมุมนี้ได้นะ กากบาทตัวเนี้ยความรู้สึกนะมันจะได้กว้าง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ปิดแล้วปิดหมดเลย
เหรอ
สามคนสองสามสามคน
เริ่มเถียงเถียงกันอีกรอบหนึ่ง
เปล่าเปล่าใส่ ธรรมดาแต่ว่าติดป้าย เออป้ายของพ่อ
ตอนป้ามาแล้ว
อันนี้มาแล้ว
ไม่เข้ามาแล้วใช่ไหม
เนี่ยเขาโทรตามมาออกมา
คือเวลานี้แล้วใช่ไหม
ใช่เออ ก็คือที่ถาม
อันนี้อันนี้คือเอ่อผลักพ่อกลับไป
อันนี้ชี้หน้า
อืม
อันนี้ยังแต่ว่ายังไม่ต่อยครั้งแรกก็ยังไม่
ยัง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 อันนี้คือเรามามาถามสาเหตุแล้วว่าเขามาอะไรยังไง
บอกลูกเขา
นี่เขาชี้หน้าใช่ปะ
ไม่ฟังไม่ฟังเล่นเล่นรปภอย่างเดียวเลย
นี่มาถ่าย
บอกเช้าวันนี้แจ้งขึ้นมา
อ่าเนี่ย
นี่นี่เข้ามาละ
เริ่มน่าจะก็
เนี่ยนี่ไงต่อยแล้วอะต่อยก่อนเลยด้วยอะ
นี่ไงเห็นไหมมันผลักเรากระเด็นเลย เนี่ยเนี่ยเห็นไหม นี่ที่เราดึงเขาออกมานี่
วิดีโอเมื่อกี้แบบหูยตัดต่อเลยอะ
อันนั้นตัดต่อ
เนี่ย
ดูทรงก็เหมือนป้องกันตัว
แล้วดูพ่อแก่แล้วอะกับคนสามเจ็ดอะ
ไม่แต่ดูลักษณะรูปการแล้วมันมันมันพูดอยู่นานเลยเพื่อที่จะยั่วยุให้เกิดเกิดโมโหอะ
แล้วลงมือก่อนด้วย แล้วดูคลิปอันนั้นที่ออกไปดิ
อันนี้คือเดี๋ยวก็กลับเข้าไปป้อมอีกรอบนึง
อืม
น่าจะกลับเพราะว่ารถมา
เนี่ย
นี่
นี่คือเคลียร์ไป
เอออันนี้คือพ่อก็เออยอมจบนี่ไม่จบมามาอีก ชี้หน้าอีก
รถที่เข้าแล้วลูกค้า
รถลูกบ้านนะ
เออเราสองคนก็เราก็ไม่กล้าแล้วล่ะเข้าใจ
อืม
เราก็ต้องทำหน้าที่ด้วยนะ
ใช่ก็เนี่ยรถก็เข้าออกอยู่เรื่อยๆ นี่คือเหมือนอารมณ์เขาเดือดเต็มที่แล้วเนี่ย
อันนี้แม่ก็จะโทร
นี่นี่
สร้อยขาดครับ
อันนี้แม่กำลังโทรหาผู้จัดการใช่ไหม
อืม
แล้วเดี๋ยวมีมีอีกไหม
เนี่ยเข้ามาอีกแล้วเข้ามาอีกแล้ว
มี
เข้ามาอีกแล้วตอนเนี้ยตอนเนี้ยแม่ยืนบังประตูอยู่
เขากินเหล้าปะ
กิน
คนกินนะคนนั้นไม่จบ
คือเหมือนเขาพยายามทำพ่อก่อนตลอดเวลาแต่คลิปที่มันออกไปมันไม่ใช่ไงพี่หนูถึงต้องมาขอดู
ลุงผิดอย่างเดียวคลิปที่ออกไปผมดูอยู่
ใช่หนูถึงขอร้องอ้อนวอนขอดูไงพี่เพื่อความยุติธรรม
ณเวลานั้นโทรหาใครไม่มีใครรับโทรศัพท์เราเลย ตีไปหนนึงแล้วแล้วเราดึงเขาออกมา
แล้วมันมีรอบสองอีกเหรอ
แล้วพุ่งเข้าไปทั้งสองหนแล้วไอ้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีหนที่สามเดี๋ยวเราจะรีบเก็บโทรศัพท์
คลิปมันแค่นาทีกว่ามันตัดตอนตอนที่
แต่ ทีแรกเมื่อกี้เนี่ยเหวี่ยงเรากระเด็นเลย
ที่ลุงยิงอย่างเดียว
ใช่ค่ะใช่ใช่
ตอนอะไรไม่มี
แล้ว
ไอตอนเริ่มต้นที่เขาเข้ามาต่อยพ่อหนูในในเนี้ยไม่มีหนูถึงต้องมาขอดูไงคะหนูเลยอยากรู้เพราะว่าพ่อไม่เคยเป็นแบบนี้
ไม่มีลุงจะเดินไปด่าไม่มีมีแต่ลูกบ้านที่
เออหนูหนูก็เลยงง
ไม่ได้มองตรงนี้
ใช่
แล้วด่า
หนูเลยขอ
ด่าอะไรบ้าง
ขอขอความยุติธรรมนิดนึง
นั่นแหละ
ผิดก็ผิด
เพราะตอนนี้ สังคมเขามองว่ารปภแค่นั้นเองอะไรก็รปภ
ใช่ ใช่ จะขี้จะกระโถนอะไรก็โยนไว้ตรงนี้ ทำดีเสมอตัวทำชั่วเข้าตัวเอง
เขามีนัดเลยเหรอวันนี้ อ๋อแต่ก็ยังเขียนได้อีกนานนะเนี่ย
นี่นี่นี่ใกล้ยัง
ยกแรกแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้วเนี่ยใกล้แล้วเดี๋ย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 วจะโถมเข้ามาอีกรอบนึงแล้ว
อยาก ใกล้ใกล้รอบแล้วเนาะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยกำลังกำลังดันรปภไว้ไม่ให้ออกมาให้อยู่ในป้อมเนี่ยแล้วเดี๋ยวเขาจะโถมเข้ามาเดี๋ยวจะอีกรอบนึง เนี่ยกำลังคุยเย็ดแม่อยู่
อันนี้คือเขาผลักแม่ด้วยใช่ไหม
ไอ้เที่ยวแรกอะค่ะ เนี่ยกำลังคุยเย็ดแม่มึงออกมา เสียดายไม่มีเสียงนะ
ใช่ใช่เนี่ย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 กำลังเรียก
นี่นี่นี่เรียกละคุยเย็ดแม่มึงออกมาคุยเย็ดแม่นี่นี่นี่ดึงเลยเห็นไหมผลักเรากระเด็นเลย
เนี่ยเนี่ยผลักเนี่ยผลักเนี่ยดูดิดูทำกับพ่อหนู
นี่ นั่นล้มลงไปนั่น เห็นยัง
หนูทำ
ไม่เป็นไรหลักฐานอันนี้เดี๋ยวเก็บให้ดี ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ใจเย็น
นี่แล้วมันตัดแต่ภาพตรงนี้ออกไปอ่ะ
ใช่ใช่
อ่ะ
อืม
มันมีแค่ช่วงนี้ในคลิปอ่ะ
มาเอาแต่ช่วงเนี้ยออก
ใช่ค่ะ
มันเลวแค่ไหนอะ
อืม
ตัดแต่ช่วงของตัวเองไปลงอะ
เออมันจบประมาณนี้ใช่ไหม
อืม
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง ไปให้จบก่อน
จบแล้วจบประมาณนี้
ตรงนี้แล้วมันก็มีแบบว่าตำรวจมีอะไรเข้ามาแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวดู
นี่ไง
ก็ตัดเอาแค่ช่วงที่
อันนี้คือ
ยิงแล้วก็ช่วงที่เตะ
ใช่ค่ะหนูถึงสงสัยไงว่าเริ่มแรกมันคืออะไร
ที่เดินเข้าเมื่อกี้คุณชูศักดิ์
ใช่
นี่หาวิธี save ก่อน วันนี้เดี๋ยวผมไอ้นี่ก่อนนะแค่นี้ก่อน
น้ำอะไรนะ ตัวมอเตอร์
ปิดแค่นี้ก่อนเดี๋ยวจะได้หาทางอ่านบันทึก ครับตอบไปเลย โอ้เห็นได้